นะโมตัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอาอุขอให้พยันอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุผม YouTube ช่อง นักบุญพาชิม ก็เดินทางล่อนเล่พเนจรครับ มาแวะกินหากินอาหารกินข้าวกินอะไรก็ว่ากันไปเพื่อดำรงชีวิตครับเดินทางล่อนเล่พเนจรมา เป็นยังไงบ้างครับลุงพล
เอ้ยโดนจับไปยังลุงพลอ่ะ
ไม่ไม่โดนหรอก
ลุงพลจะได้บ้านใหม่อยู่หรือมั้ง
<laughs> มีคนจะไปทำบ้านใหม่ให้หรอก
รวยไปเลย
บ้านยังไม่ได้ทำเลยบ้านบ้านยังเอากระสอบมุงอยู่ นี่ฮะมา เอาลิ้นลิ้นสองครับป๋า ลิ้นสอง แล้วก็หมูหมูไม้หนึ่ง หมูไม่ใช่หมูหมูนี่ หมูพวง หมูพวงมาอันหนึ่ง ก็นี่มาแวะมาแวะชิมเนี่ยนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์ตัวยงแห่งหมู่บ้านกกอกอำเภอกกตูมจังหวัดมุกดาหาร
ตามชมพู่อยู่เลย
ตกลงคดีไม่คืบหน้านะ
เออมันเอายังไงกันแน่
ไม่ไม่คืบหรอกเพราะว่าอ่าผม
ผมว่าฆ่าฆ่าตายเองไม่มีใครฆ่าเนี่ย หามันเนาะ
เขาบอกว่าเดินเขาบอกว่าเดินไปเองนะ
เออมันเดินไปได้ไง
อ่าหมอไอหมอหมอนี่ชันสูตร
ไม่รู้ยังไม่รู้เป็นไม่ได้เลยเนาะ
อุ้ยนี่เหมือนลุงพลเลยเนี่ยอุ้ยนี่ผมเจอลุงพลขับวินมอเตอร์ไซค์เหมือนลุงพลเลย เออ
มันไม่ได้เดินไม่ได้หนึ่งสองขวบไม่ได้ไง
ที่จะเป็นเหตุเป็นผลอาจจะเป็นไปได้อย่างที่แพทย์สันนิษฐานนะผมว่านะ ก็ที่จะเป็นเหตุเป็นผลเลยนะ เพราะว่าหมอบอกว่าไม่มีร่องรอยเลยนะป๋าไม่มีร่องรอยเลยนะ
มีร่องรอยอ่ะ
เอาจริงๆหมอชันสูตรมันเก่งมากเลยนะสามโรงพยาบาลเลยนะ
สามโรงพยาบาลออก
เออสามโรงพยาบาลยืนยันว่าไม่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 พบร่องรอยอ่ะ
สามโรงพยาบาลแบบเดียวกันหมดเลย
เออ
ไม่น่าคิดเลยมันเดินไม่ได้เลยเด็ก
เอาแต่แต่ตำรวจก็ออกมาเผยกับกรรมาธิการไอ้กรรมาธิการว่า เผยกรรมการกับกรรมาธิการว่าเขาจะสืบคดีต่อนะ เขาบอกว่าจะตรวจ ดี เอ็น เอ เพิ่มเพราะว่า ดี เอ็น เอ มันไม่เชื่อมโยงไปไม่ถึงผู้ต้องสงสัยแล้วมันไม่มีผู้ต้องสงสัยมันจะเชื่อมโยงได้ยังไง อ่ามองอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะ ก็ตำรวจยังงงอ่ะแล้วคนจะไม่งงได้ไงคนสืบสวนคดียังงงอ่ะขนาดตำรวจมือดีนะ นี่ต้องเจอนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์ ร่างทรงร่างซึงว่าไงร่างทรงร่างซึงว่าไง <laughs> เอาง่ายๆครับ ก็มานั่งกินแล้วก็มาเจอนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์
ลุงพลในบ้านใหม่สบายเลยลุงพลน่ะ
เอาลุงพลมีคนมาสร้างบ้านใหม่ให้แล้วเหรอ ก็เขาจนจริงๆทำไงได้บ้านยังเอากระสอบมามุงอยู่ ครับก็แวะมานะเนี่ย นักบุญพาชิมก็เดินทางมาก็เนี่ยหมูครับหมูหมู อันนี้เป็น เป็นลิ้นฮะ ตอนนี้ผมถือศีลแปดเออผมเลิกถือศีลแปดแล้วอ่าตอนนี้ถือศีลห้าครับ ก็เลยมากินพวกนี้ธรรมดาถือศีลแปดนี่มันจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่เพราะว่าต้องกินผักผักฝึกๆแต่ตอนนี้ศีลห้าก็ต้องเอาศีลห้าไว้ก่อนละฮะก็ต้องดำรงชีวิตช่วงสภาวะอย่างนี้ของบ้านเมืองเรา ขอบคุณท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับนักบุญพาชิมด้วยนะครับ ก็ทุก subscribe ก็มีความหมายนะฮะ หมูพร้อมกับผักครับ รสชาติดี รสชาติอร่อย ผักครับ ก็คลิปคลิปนี้พามา ชิมหมูครับ นี่หมู หมูพวงแล้วก็มีลิ้น อะไรต่างๆ แล้วก็ ก็คลิปคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเล่าถึงเรื่องคดีของน้องชมพู่นะครับเพิ่งมีข่าวออกมา เหตุแห่งคดีน้องชมพู่เนี่ย การสืบสวนสอบสวนของเจ้าที่ตำรวจเนี่ย เอาง่ายๆครับ มันไม่พบหลักฐานที่ชัดเจน ไม่มีหลักฐานตัว ดี เอ็น เอ ที่ชัดเจนแล้วก็ตรวจจากร่างน้องชมพู่เนี่ยจากที่ร่างน้องชมพู่มันมีรู ที่ว่าตำรวจตรวจสอบดูมีหลายรูแล้วก็ มีรอยขีดข่วนของกิ่งไม้อะไรต่างๆเนี่ย แต่มันไม่พบความผิดปกติ ที่เกิดขึ้นจากร่องรอย ที่อยู่ตามร่างครับไม่มีความผิดปกติถ้ามีความผิดปกติทางการแพทย์จะให้จะให้ข้อมูลชัดเจนมาแต่คดีนี้เอาง่ายๆครับ น้องชมพู่เนี่ย หายออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วไปเจอร่างน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟเนี่ยวันที่สิบสี่พฤษภาคม คิดง่ายๆครับ ถ้าเดินขึ้นไปเองจากการสันนิษฐานของแพทย์บางคนนะครับถ้าเดินขึ้นไปเองขาดน้ำขาดอาหารโอเค ตัวนั้นอาจจะ อาการขาดน้ำอาจจะหมดสติแล้วก็เป็นเหตุมาด้วย การเสียชีวิตนะครับ ก็ง่ายๆครับมันเป็นไปได้และอีกในหนึ่งที่พ่อแม่ของน้องแล้วก็มีกลุ่มชาวบ้านบางคนว่าน้องไม่มีทางเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเองอาจจะมีคนอุ้มไปนี่ก็เป็นไปได้ คือทั้งสองเคสเนี่ยมองมุม มองมุมความเป็นไปได้เป็นไปได้ทั้งสองอย่างครับ คือน้อง เผอิญเดินไปแล้วไปหลงป่า แต่ให้คิดในแง่มุมความเป็นจริงนะครับ เดินไปในวันที่สิบเอ็ดเนี่ยคดีน้องชมพู่เดินไปในวันที่สิบเอ็ดเนี่ย ชาวบ้านออกตามหาน้องจะต้องเดินไปไม่ไกลเท่าไหร่ คิดอย่างมุมความเป็นจริงนะฮะ น้องจะต้องเดินไปไม่ไกลเท่าไหร่ ชาวบ้านตั้งเป็นร้อยคนไปตามหาแล้วก็คนออกตามหาเนี่ยภายในแค่ครึ่งชั่วโมงผมว่าต้องเจอคิดง่ายๆแต่กลับไม่เจอครับ กลับตามหาถึงสี่วัน ให้ท่านผู้ชมที่ได้รับชมช่อง YouTube นักบุญพาชิมก็มองความเป็นจริงว่าทำไมถึงไม่เจอ ตั้งสี่วันครับไม่เจอไปเจอในวันที่สิบสี่ เอาตีไปสามวันแต่ไปเจอวันที่สิบสี่ตอนเย็นแล้วก็รวมๆกันก็ประมาณนั้นแหละครับ หลักความเป็นจริง เด็กเดินไปได้ไม่ไกลเด็กจะต้องหยุดพักหรือเหนื่อยหรือหิวหรือหิวน้ำ แล้วก็ทำไมเด็กจึงเดินขึ้นไปเรื่อยๆเอาความเป็นจริงครับว่า จะต้องมีอะไรบางอย่างที่บังตาไม่ให้ชาวบ้านเจ้าหน้าที่แล้วก็พ่อแม่เจอน้อง ถ้าเด็กเดินไปเองนะครับ ก็ เป็นแนวความคิดที่คิดไปอีก ด้านด้านหนึ่งนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งให้มามองว่า ทำไมคนที่อุ้มน้องไปจึงไม่มีพยานพยานบุคคลเห็นชัดเจนว่าใครเป็นคนอุ้มน้องไปและอุ้มไปได้ยังไงถ้าคนที่อุ้มไปแบกเด็กน้ำหนักประมาณห้าสิบกิโล วิ่งขึ้นภูเหล็กไฟผู้ต้องสงสัยถ้าอยู่เป็นคนใกล้ชิดจะวิ่งขึ้นไปภายในเวลาครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาทีเป็นไปไม่ได้ครับ นี่หลักหลักตรรกะความเป็นจริงก็คือเป็นไปไม่ได้ที่จะอุ้มน้องขึ้นไปและก็วิ่งขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเนี่ยยากมาก ดังนั้นให้มองความรู้สึกที่มันเป็นไปได้ว่า ถ้าอุ้มไปถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่คนในพื้นที่หรอครับ อุ้มไป แล้วก็ทิ้งร่างน้องบนภูเหล็กไฟแล้วก็หนีไปออกทิศทางใดก็ได้ภูเหล็กไฟภูป่าพางและก็สวนยางสวนมันอ่าเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง ก็ เก็บ เสื้อกล้ามสีขาวที่เป็นหลักฐานของน้องไปด้วย เอาไปทำลายและก็ ไม่พบตัวผู้ต้องสงสัยคนนี้อีกแล้ว เพราะว่าเขาหายออกไปในจากพื้นที่เกิดเหตุ แต่ถ้ามาคิดอีกมุมหนึ่งว่าถ้าผู้ต้องสงสัย เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่หรืออยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวน้องชมพู่ หากเขาเป็นคนที่คิดเก่งหรืออะไรบางอย่างเขาก็ต้องทำลายหลักฐานเสื้อกล้ามสีขาวในวันนั้น แล้วก็ออกมาหลบอยู่ในหมู่บ้านแล้วทำไมจึงไม่มี ดี เอ็น เอ ของเขาอยู่ที่ร่างน้องชมพู่ คิดง่ายๆว่าหลักความเป็นจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อให้พบพิรุธของผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าจะเป็นคนก่อเหตุแต่ทำไมตัวเจ้าที่ตำรวจจึงไม่พบพยานหลักฐานที่เป็นตัว ดี เอ็น เอ อยู่ที่ร่างของน้องชมพู่ คำว่าปริศนาของคดีน้องชมพู่เนี่ย จิ๊กซอว์ ผมถึงได้พูดคำว่าจิ๊กซอว์ในคลิปที่แล้วแล้วมาจิ๊กซอว์ที่จะเอามาต่อจิ๊กซอว์ที่จะมาเพิ่มเติมจิ๊กซอว์ตัวนี้มันหายไปไหน จิ๊กซอว์สองสามตัวที่มันหายไปเจ้าหน้าที่ไม่สามารถ ออกอนุมัติหมายจับใครได้ครับ นี่เป็นเรื่องจริงที่สังคมควรจะได้รับรู้และมองเห็นสิ่งที่มันเป็นครับ ยังไงก็คดีก็ยังเป็นปริศนาและคนก็ต้องตามคดีต่อ จากคดีที่มันเกิดขึ้น ไม่มีพยานหลักฐานที่เพียงพอไม่พบประจักษ์พยานที่ชัดเจน ไม่พบอะไรสักอย่าง เจ้าหน้าที่ ได้ออกข่าวมาขอสืบต่อโดยสืบจาก ดี เอ็น เอ ผู้ต้องสงสัยที่เจ้าหน้าที่มีรายชื่ออยู่ แล้วจาก ที่กรรมาธิการได้ไปสอบถาม เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รับผิดชอบคดี เขาก็บอกชัดเจนว่า เขาจะต้องสืบต่อ จากตัว ดี เอ็น เอ แสดงว่าผมเดาเอานะครับสันนิษฐานเอาว่า เจ้าหน้าที่ไม่มี ดี เอ็น เอ ผู้ต้องสงสัยในคดีครับ ไม่มี ดี เอ็น เอ ผู้ต้องสงสัยในคดีอาจจะพบ ดี เอ็น เอ ที่ผิดแปลก ไม่ใช่ ดี เอ็น เอ ที่เก็บมาแล้วตรวจ มาชนกันไม่เจออะไรประมาณนี้ ดังนั้นเราจึงเอาแนวทางสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่มาพิเคราะห์พิจารณาครับผม คิดง่ายๆว่าคดีเนี่ย มันเป็นเหตุที่ เด็กหญิงวัยสามขวบหายออกไปจากบ้าน และหายไป เวลาเชื่อมโยงเชื่อมต้นก็คือ สิบเอ็ดนาที แล้วอีก สี่สิบกว่านาที หรือครึ่งชั่วโมง คิดง่ายๆว่า น้องไม่มีใครพบ น้องไม่มีใครเจอไม่มียานพาหนะใดที่ต้องสงสัยที่ทางเจ้าหน้าที่จะเห็นหรือทางชาวบ้านผู้ใกล้ชิดเห็น เนี่ยมันจึงเป็นเขตของคดีของน้องน้องชมพู่ที่เป็นปริศนา แล้วก็การตามหาเหตุแห่งคดีเนี่ย มันยังเป็นปริศนาอยู่ หลักฐานพยานที่ไม่เพียงพอ หลักฐานพยานปากบุคคลหลักฐานเวลาเชื่อมโยงไทม์ไลน์เวลาหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ไม่ครบ เจ้าหน้าที่ไม่สามารถออกหมายอนุมัติหมายจับใครได้ครับผม ดังนั้น คดีของน้องชมพู่นี่ เอาง่ายๆคดีนี้ การตามหาทุกคนเฝ้าจับตามองสังคมเฝ้าจับตามองและสังคมอยากรู้ว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ เจ้าหน้าที่ผู้สืบสวนสอบสวนคดี ก็ยังต้องมึนครับ กับคดีนี้ คิดดูง่ายๆว่าการตอบสังคม เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้สืบสวนสอบสวนคดีก็ยังไม่ได้มาแถลงข่าวตอบสังคมให้รับรู้ว่าคดีคืบหน้ายังไงแต่มีแค่บอกผ่านนักข่าวว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ มันก็ต้องเป็นข้อสงสัยให้คนในสังคมได้ตามครับ กับคดีเด็กหายที่เป็นปริศนาคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่หายออกจากบ้านเป็นคดีเด็กหายที่เป็นปริศนา คิดง่ายๆ จากเหตุที่เกิดขึ้น มันก็มองได้หลายมุม มองได้หลายสิ่ง ลี้ลับที่คนไม่รู้สิ่งที่คนไม่เห็น มันมองได้ทุกมุมครับ ยังไงก็ตามกับคดีน้องชมพู่ต่อขอบคุณท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับนักบุญพาชิมครับผมก็เดินพาชิมอาหารมั่งแล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ข่าวประเด็นดังครับ หากใครได้ ชมช่องนักบุญพาชิมก็อาจจะได้เพลิดเพลินไปกับการพาชิมอาหารอ่านี่น้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกป่าเขาอร่อยมากครับ แล้วก็หมูอะไรต่างๆที่ผมมา ก็ยังไงก็ตามกันต่อครับ กับคดีของน้องชมพู่เด็กหายปริศนาเด็กหญิงวัยสามขวบผู้หายและเป็นปริศนา ก็เดี๋ยวยังไงก็ตามกันต่อ นี่ ป๋าแกเอาหมูชุดใหม่มาย่างแล้วย่างเต็มแผงเลยครับ นี่แหละลุงพลลุงพลได้บ้านใหม่แน่นอนใช่ไหมดูลักษณะว่าลุงพลได้บ้านใหม่แน่นอน บ้านกระสอบของลุงพลผมเห็นเป็นกระสอบเป็นกระสังกะสียังมุงอยู่แต่น่าจะได้บ้านใหม่โอ้แต่นี้เหลือของเหลือเยอะครับวันนี้ตอนเพิ่งสี่โมงแต่ยังของยังไม่หมด ก็ตามกันต่อครับ ก็เดี๋ยวผมจะกินชิมให้มันหมดแล้วก็ เดี๋ยวก็ไปกันต่อครับ อันนี้เป็นสิ่งที่นักบุญพาชิมชอบครับผม ร่อนเล่พเนจรมาพาชิมก็เป็นสิ่งที่ชอบครับ ก็ยังอยู่ในเมืองอยู่เดี๋ยวจะไปพาไปชิมอาหารที่อื่นดูนะฮะ พี่พี่ พี่ นะโมพุทธายะสัสสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ